ราศีตุลสัปดาห์นี้นะครับ การงานจากหน้าไพ่ได้เป็นรูปผู้หญิงนั่งแบบสบายๆพร้อมให้การช่วยเหลือผู้อื่น สามารถตีความได้ว่าการงานใครเข้ามาขอให้ช่วย มักไม่ค่อยปฏิเสธ แถมไม่หวังผลตอบแทนอีกด้วย ใจดีสุดๆนะครับ แต่นะครับก็มีเรื่องให้น่าระวังคือ บางครั้งช่วยคนอื่นมากจนเกินไป จนสุดท้ายทำให้ตัวเองลำบากได้ครับ ใบต่อมาคือการเงิน ได้ไพ่ The Tower คือหอคอยที่กำลังถูกฟ้าผ่า จึงสามารถตีความได้ว่า ระวังรายจ่ายแบบปุบปับ ตั้งตัวไม่ติด เหมือนโดนฟ้าผ่าแบบไม่ทันตั้งตัว แถมไม่ใช่จำนวนน้อยๆด้วยนะครับ ใบสุดท้ายคือความรัก ได้ไพ่เด็กถือดาบ สามารถตีความได้สองความหมายคือ ความรัก ระวังคนอายุน้อยกว่าจะเข้ามาสร้างปัญหาทำให้ผิดใจกันได้ ต้องใจเย็นๆนะครับ ส่วนอีกความหมายคือ ระวังปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ย้อนกลับมาทำให้ปวดหัวอีกครั้งครับ